เราวันนี้นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นแนะนำผลไม้ก่อนครับ มี เกาลักนี่ครับแฟนเพจส่งมาครับ แล้วก็มีลูกท้อเฮ้ยลูกสมอนี่ ลูกสมอนะครับ เคยเห็นไหมครับ ลูกสมอ ลูกสมอครับพิเศษแล้วก็นี่ อินทผาลัมส่งมาเยอะๆแบ่งมากินนะแล้วก็มีน้ำพริกนี่ครับ กินข้าวด้วยกันครับ มีเมนูทอดปลาแห้งครับ ไข่เจียว นี่กับข้าวโรงเลี้ยงนะครับ แกง กะทิไก่อะ แกงตีนไก่อะอะไรวะ ตีนไก่หมด แกงไก่
ไก่
มาได้แต่ตีนมา มีแกงขี้เหล็กครับ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับนะครับ กินข้าวด้วยกันครับ ปาบไข่เจียวก่อนแล้วอันดับแรก ไข่เจียวปลาร้าสับ แค่นี้ก็รู้แล้ว ไข่เจียวปลาร้าสับ ไม่ต้องอะไรมากมาย กับข้าว ประเทศมัน ปั๊บ ป้อม
ครับ
ไอ้ฟอง
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่
อย่าพูดดังนะหนวกหูนะ
นี่ครับบ้านหลังนุโกดนะครับไข่แกงต้มไข่นะครับมาอยู่ นี่หมดแล้ว
โอ้แม่งเลอะใส่กล้องอีกโอ้น่าเกลียดชิบหาย
หน้าตาแบบนี้
บยิงบยิงบยิงเปื่อน
เพื่อน
อันนี้ครับ
อืม
อันนี้นะครับ อันนี้คือ
ดู
ลูก อะไรโจ้ครับ
อืม
อร่อยครับอร่อย
จะให้มาถ่ายรูปมาถ่ายกล้องให้ จะได้มากิน นู่นลุกไปถ่ายตรงนั้น ยืนคุยตรงนั้นยืนพูดตรงนั้น
ไปเลยไป
ไปยืนอยู่กับหมาไป
โอ้ยเจนมีก้าอยู่กับหมานะเดี๋ยวนี้
นู่นไปยืนตรงนู้น
พวกนี้ไม่มีจ่าวุฒนะหมู่บูมนะ
โอ้ยร้องเลย
ฮ่าฮ่า อย่ามาแย่ไอเจนนะ
ไม่เรียก
จ่าวุฒอันนี้ครับมีอะไรกินบ้างนะครับ
เยอะแยะครับ
อย่างเช่น แนะนำเมนูก่อนเลยอาจารย์
นี่ไข่ไดโนเสาร์ครับ
ไก่ไดโนเสาร์ครับ กับผมมาเลยมาเลย มาเลย ครับ หมดเดี๋ยวเดี๋ยวผมพากล้องวิ่งมานู่นก่อนนะ นี่ครับหมูบูมครับหมูบูมก็รอครับจ่าวุฒิก็น้ำนะครับคนนี้ครับ
นั่งดิ
นั่งมา เห็นไหมหมูเห็นไหมจ่า บอกที่จ่าไม่อยู่ไม่อยู่
อะไรนะ
ไอเตียนไม่อยู่ เต็มไม่อยู่ครับ
พูดเองนะ
มึงกินข้าวยัง
ครับ
ไปละ
จริงไหมอ่ะ
เรื่องหมดเรื่อง หมดจำเหรอ
ไม่เห็นไหม
ต้มตีนไก่ครับ
ยังอีกยังอีก ไป สองสี่
ปานมามาขายหวยปะ เพิ่นขายเมื่อไหร่ฮะเมื่อนี้เมื่อนี้ไปเด้อ
มืออื่น มืออื่น
เมื่อหวยออก
มืออื่นครับ มืออื่นเสาร์
นะ
น่าประมาณเจ็ดโมงเกือบสิแปดโมงนะ
อืม ตีนไก่ ข้าวเยอะแยะไม่รู้จะกินอะไร หลายปวด แซ่บเนาะแกงขี้เหล็กเนาะ
ครับ
แห้งหลายมือยังแซ่บปะ
เนี่ย มันมีหนังว่างแล้วก็
อืม
มันใช้ปลาเถอะ
หมดโจ้เหรอมัก
เอาละครับครับ
กลับเมื่อใดเอาโจ้
มืออื่นครับมืออื่น
อืม
ครับพร้อมนะครับ
นี่นี่เฉย ไปปนปนไป เห็นไหม
จริงตายเลย พอเขาเอาจริงเข้ามันก็โหดมันอะไรนะ เอา
ครับ
เอา
เฮ้ยนี่น้องเฟิร์นทักมานะครับจ่า น้องเฟิร์นทักมาหน้ากล้องเลยครับ
อันนี้ อันนี้
โอ้ย
อืม
หมอบอม
เอา
อืม
ปลอบใจ
ไม่ช่วยเลยนะ
อืม
เอาบอกไม่กินอีกนะ
อืม
เอา
ดูกล้องมั้งนะเวลาถ่าย
อืมให้ดูกล้องก็ไม่ให้ดูอะไร
ไม่ใช่ดูกับข้าวไม่ต้องดูเลยกับข้าวดูกล้อง
ดูหน้าใจกล้องอ่ะ
อืม
แล้วผมดูกล้องอยู่นี่
ไม่ยุ่งอะไรหรอ
แล้วมือผมก็ไปได้เลยจ้ะ
ไม่ได้คนถ่ายเขาไม่กินอ่ะ
ก็ได้
นี่จ่าจะเรียกมาทำไมอ่ะ
คิดถึงพี่วุฒินะใครจ่านี่
อืมอืม
โอ๊ย
อืม
เจ้าทำลายผมครับหลังกล้องครับ แกยกขึ้นมาเมื่อกี้มาตบครับเมื่อกี้
ผมไปทางหมู่บูมบ้างนะ ดูหมู่บูมเบิ้ลแล้วเนาะ
หมูบม
อืม ว่า
หาเสียงจ่าวุฒิคนที่สองพูดอยู่ในห้องเนาะ
เออ
จ่าวุฒิเมื่อวานนั้นน้องจ่าวุฒิใช่ไหม
อืม
ครับหมูบุมมีมีเพิ่มอีกแล้วนะครับ วิ่งวันละสองกิโลครับกินข้าววันละสามหม้อครับ หมูบุมนะครับ นี่จ่าวุฒิด้วยนะครับเหมือนกันนะ
มวนเรียกไปทำไม
ไม่หมูจ้าหรอก
อืมก็เชื่อเขานะ
ในระดับไอเตนแล้วก็จะเยียกอะ
ใครจะเรียกอ่ะ
เรียกหรือเรียก เรียกหรือเรียก
เรียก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  พี่วุฒิทำอะไรอยู่ก็ทำไมไม่ตัวหาฉันแล้วตัว โอ๊ย
เบิ้ล
ผมอ่านข้อความที่เข้ามาไม่ได้เลยนะครับตอนนี้จะวุฒิตบอย่างเดียวครับ อยากรู้อะไรก็ก็คุยหลังหลังจากนะครับ
อืม
ผมจะแฉจะวุฒิหมดนี่ ไอ้มดไอ้มดหลักฐานอยู่ในกล้องด้วยนี่ทีนี้ลูกน้องจ่าไม่มีอะไรแล้วหรอก
ไหน
ปังหมดแล้วตอนนี้ลูกน้องจ่านี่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 
ไหนไหนไหน อ๋อไอที่ว่ามันแก้ผ้าแล้วมึงถ่ายไว้ด้วยนะ
ใจแล้วนี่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 
ไหนไหน
จ่าเห็นไหมลูกน้องจ่า อยู่ในกำมือผมหมดแล้วตอนนี้
มีรูปมีรูป
นี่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 หน้าเต็มเต็มแบบว่ากำ อวัยวะเพศส่วนหนึ่ง ตอนนี้ลูกน้องจ่าวุฒิอยู่ในกำมือผมหมดแล้วครับ
ว่าแล้วมัน
มึงนี่ชอบขายคนนู้นคนนี้นะเทนมึง
ครับผม เนี่ยไอเจมันปอดังแล้วมันลำบากนะจ๊ะนะ คนนู้นก็เรียกคนนี้ก็เรียก
กูรู้ว่าจะเรียกมึงทำ
ไปเลยแล้วไป
อืมเอาครับ
ไปทำไม
อืม
ผมลำบากนะเดี๋ยวว่าเจอไหมครับในคลิปหน้า
ไปแล้วไป อืม ปิดประตูบ้านนี้ด้วย
โอ้ย แต่ แต่ว่านี่ที่เมื่อกี้รอเปิดต้อนรับผมเลยนะ
อืม
เกาะเกาะ
ถูกกว่านี้
อันนี้
อืม เขาไหลที่ตักที่กินยัง
ในสองมือ
ไป เดี๋ยวเรามากิน ผลไม้ต่อนะครับนี่ครับ อันนี้เกาลักครับ เกาหลีที่เกาลัก อร่อยนะครับเกาลักนะ มันจะมันมัน อืม ดูดูมันดูมัน หมอก็ อืม อินทผลัม พวกแขกเข้ามากินไม่ได้เดือนบวชทั้งที
อ๋อมันหวาน
แต่ก่อนพบทบ สั่งเลยให้ซื้อไปแจกพวกแขกคนละกล่องคนละกล่อง
อืม
ช่องขบวชนี่เลย
คนไหน อบตบคนไหน อายุบอก
คนเข้าผล ลูกมันเล็กนิดเดียว ลูกสมอ ลูกสมอกับสมอเนี่ยเดียวกันบอกว่า
แม่นบ่
จากเดี๋ยว รสชาติคล้ายๆกันเนี่ยแหละ
ผมว่าเป็นยังไงลืมรสชาติ เราลืมหมดแล้ว ไม่ได้กินโดน อ๋ออ๋อ มันเขียว
อืม
นิดหน่อยๆบ่
เออ ฝาดฝาด กลมๆบ่
ถ้ากินอันอันข้างในมันน่ะ เม็ดมัน
อืมอืมอืมนั่นแหละ ลูกสมอ
อืม ตายบุตัวนี้นะขนาดนั้น
มันเป็นลูกกันสิละ
ครับ
คล้ายๆกันเนี่ยแต่ไม่รู้ว่านั่นเดียวกันมา สมอกับสมอ สมอ ลูกสมอนี่ ลูกสมอคัดพิเศษ ไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่านะ ร้อน ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตาม YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับ ขอบคุณครับ